เพจกองทัพภาคที่2มีการโพสต์ภาพของทหารไทยไปล้อมรั้วรวดหนามหีบเพลงที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับระบุข,ข้อความว่าช่องอานม้าอาธิปไตยของไทยแผ่นดินที่ทหารไทยยืนอยู่ทุก9ก้าคือหน้าที่ตามกฎหมายระหว่างประเทศตามแผนที่1ต่อ50 0 0 0ื่นที่ยืนยันอธิปไตยของไทยเอาไว้อย่างชัดเจน ภาพนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีรายงานว่ามวันที่5สิงหาคมที่ผ่านมาทหารพราน2301ไปตรวจพบกำลังทหนารกัมพูชาพยายามจะเข้ามาตัดลวดหีบเพลงครับที่ฝ่ายไทยได้วางเอาไว้เพื่อเสริมความมั่นคงในพื้นที่เขตอธิปไตยของไทยที่บริเวณพื้นที่ตลาดช่องอานมะอําเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยทางฝ่ายไทยได้แจ้งให้ยุติการกระทำดังกล่าวพร้อมให้ถอยออกจากพื้นที่ ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้ปฏิบัติตามและได้ออกจากบริเวณนั้นในทันทีครับโดยทางสบทกก็มีการยืนยันนะครับว่าปัจจุบันยังคงมีการตรึงกำลังที่ฐานปฏิบัติการในพื้นที่ในเขตอธิปไตยของไทยครับสถานการณ์นั้นเองก็คืออย่างที่ปรากฏเป็นข่าวเรื่องสถานการณ์บริเวณช่องอานม้านะครับที่ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชาได้พยายามตัดรุด้นาที่ฝ่ายไทยได้วางไว้ ตามขอบเขตอธิปไตยของไทยนะครับปัจจุบันนั้นกําลังทหารในพื้นที่ของทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการพูดคุยเจรจาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีการกระทบกระทั่งใดๆสถานการณ์อยู่ในสภาวะปกติครับสอดคล้องกับแม่ทัพภาคที่2นะครับที่ยืนยันว่าสถานการณ์ที่ช่องอ่านมาแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับหลังเกิดเหตุกระทบกระทั่งขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากทางกัมพูชาพยายามจะขึ้นมาแล้วก็ตัดรั้วลวดหนามพร้อมกับ ย้ำว่าจําเป็นต้องกั้นลวดหนามเพื่อป้องกันการวางกําลังของฝ่ายไทยและเป็นเรื่องปกติที่กัมพูชาเรียกร้องให้ทหารไทยออกจากช่องอานม้าแต่ยืนยันว่าทหารไทยก็ไม่ถอยจาก11จุดที่ยึดพื้นที่ได้และวางรั้วลวดหนามกั้นเอาไว้นะครับรวมทั้งบนภูมิขือจังหวัดศรีสะเกดย,ยืนยันอีกด้วยนะครับว่าทหารไทยอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยไม่ได้รุกล้ำหรือว่าไปยึดพื้นที่นอกประเทศครับ ู้ว่าเคยแล้วก็วาก็ป้องกันการกระทําที่มันไม่เรียบร้อยต่อไนดีกเราอยู่ในเขตของประเทศไทยอยู่แล้วครับเราไม่ได้ลุกไปยึดพื้นที่นอกประเทศเป็นนโยบายของทางรัฐบาลของกอ,องทัพอย่างเครับ แม่ทัพภาคที่สองก็ย้ำจุดยืนของทหารนะคะว่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงเห็นตรงกันว่าจะไม่มีการถอยกำลังเมื่ออยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นต่อไปค่ะขณะที่มีความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนนะคะกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศหรือขอปทเดินทางไปที่ด้านหน้าองค์การสหรประชาชาติหรือ UN เพื่อทากิจกรรมปราศัยชูป้ายข้อความซึ่งมีเนื้อหาร,ระบุนะคะว่ากัมพูชาทาเกินกว่าเหตุโดยอ้างอิงถึงการโจมตีมุ่งเป้าไปยัง ลเรือนทั้งอาคารบ้านเรือนร้านสะดวกซื้อรวมถึงสถานพยาบาลทําให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งถือว่าเป็นการกระทําที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมเข้าข่ายฝ่าฝืนอนุสัญญาเจนีวาและมีการใช้ทุ่นระเบิดละเมิดอนุสัญญาออตตวาวาจึงเรียกร้องให้ UN พิจารณาลงโทษอย่างเหมาะสมโดยตัวแทนก็เข้าไปยื่นหนังสือถึงเลขาธิการ UN อย่างเป็นทางการค่ะ